นั้นเท่ากับ หางอากาศ
อ่ะสวัสดีน้องทุกคนนะจ๊ะกลับมาพบกับนะคุณครูSupK คุณครูหัวแหลมนะฮะพี่นะครูSupK เป็นอดีตตัวแทน คณิตศาสตร์โอลิมปิกสนามยากสุดสนาม IMO ฮะแล้วก็นะยังเป็นตำนานของเตรียมอุดมด้วยนะฮะอยู่ม.1 แล้วสามารถสอบเข้าเตรียมอุดมม.4 ได้ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์สดนะฮะเรียกว่านะให้น้องนะได้เห็นเทคนิคของเรื่องการแก้ระบบสมการหลายตัวแปรแบบยากนะตามที่บอกไว้ด้านบน ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงนะของข้อสอบเตรียมอุดมนะปีล่าสุดเลยนะนักเรียนนะปีล่าสุด โจทย์ข้อสอบเตรียมอุดมนะมีมาให้ทั้งหมดอยู่ 6 สมการด้วยกัน 6 ตัวแปรนะ A B C D F ฮะแล้วก็ถามหาค่าของเนี่ย 6A บวก 5B บวก 4C นะบวกด้วย 3D บวก 2E แล้วบวก F ฮะนี่คือข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปีล่าสุดเลยนะ ใครที่จะต้องใช้สอบนะก็ทำข้อนี้ฮะนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ก่อนเลยนะจ๊ะลองทำเองดูก่อนได้เลยฮะนี่เลยฮะพี่SupKติวเตรียมอุดมเร็วหน่อยนะเร็วหน่อยนะคือสอบมีนาแหละแต่ว่าขอติวเร็วหน่อย จะได้นะน้องจะได้มีเวลาไปเตรียมตัวในการเตรียมหลาย ๆ วิชารวมถึงวิชาเลขด้วยไอ้ที่เขาบอกว่าวิชาเลขยากนะคือยากอย่างนี้แหละนักเรียนโอเคนะนี่คือออกไปแล้วค่ะปีล่าสุดนะเรียนนะลองทำดูได้ครูSupKฮะก็มีข้อสอบแบบเก็งข้อสอบมาให้น้องลองทำดูครับอันนี้ก็คือเป็นการเก็งข้อสอบเก็งข้อสอบนะอันนี้ก็มีนะ7ตัวแปรค่ะโอ้นะข้อสอบเตรียมอุดมออก6ตัวแปรค่ะอันนี้ออก7ตัวแปรค่ะแนวคล้ายกันเลยนักเรียนนะใครสนใจลองทำดูก่อนได้นะของเตรียมอุดมของจริงค่ะออก6ตัวแปรก็จะอ้วกนะนี่6ตัวแปรนะในเมื่อเขาออกไปแล้ว6ตัวแปรนะฮะปีต่อไปที่กำลังจะออกมีนาหน้าอาจจะออก7ตัวแปรก็ได้ ก็เลยมีเก็งข้อสอบแบบ7ตัวแปรนั้นใครที่สนใจเนี่ยลองทำดูได้นะ2อันนี้ฮะนะแล้วเดี๋ยวนะหลังจากนี้ไปเราจะเฉลยอันนี้กันนะขอเชิญน้องนะฮะกดไลค์นะแล้วก็กดแชร์เก็บไว้ก่อนนักเรียนเผื่อใครที่จำเป็นต้องใช้สอบเดี๋ยวมาดูตอนช่วงปีใหม่ก็ได้นะซึ่งนะฮะพี่SupKฮะไม่ได้มีแค่ข้อนี้มีข้อ 1.3 อีกนะเรียนฮะอันนี้คือเป็นแบบนะ4ตัวแปรโอ้อ้าวพี่แล้วเมื่อกี้7ตัวแปรแล้ว4ตัวแปร4ตัวแปรแต่นี้มันยากตรงที่มันมียกกำลังสองด้วยนะมีกำลัง3และมีกำลัง4ด้วยฮะ4ตัวแปรแต่ว่ามียกกำลังฮะโอ้นะลองทำดูได้นี่ก็เป็นการเก็งข้อสอบอีกเหมือนกันดังนั้นนะคอร์สนะจากสถาบันคณิตครูSupKฮะติวโค้งสุดท้าย เราไม่ได้แค่เอาข้อสอบจริงมาเฉลยนะเราต้องมีการเก็งข้อสอบดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังด้วยนะใครที่สนใจนะสามารถสมัครได้ฮะจะเปิดคอร์สสดวันอาทิตย์บ่ายนี้แล้วนักเรียนนะสอนออนไลน์ผ่านซูมโอเคนะสนใจติดต่อได้ที่ Line @SupK ฮะคอร์สติวโค้งสุดท้ายสอบเข้านะเตรียมอุดมนี่คอร์สสดฮะคอร์สสดนะติวโค้งสุดท้ายสอบเข้าเตรียมอุดมอันลือลั่นของครูSupKนะฮะทำให้เด็กสอบติดเตรียมอุดมมามากมายนักต่อนักแล้วใครสนใจสามารถสมัครได้ฮะนะวันสดนะสดอาทิตย์บ่าย แต่ถ้าไม่สะดวกนะฮะมีรอบตามหลังสดฮะเรียนออนไลน์เหมือนกันเลือกเวลาอิสระในเวลาจำกัดหรือนะคอร์สตามหลังสด นะคอร์สนะตามหลังสดก็ได้ตามหลังสดนี่คือเลือกเวลาเรียนอิสระฮะ นะตามหลังสดนะก็คือเวลาเรียนนะอิสระออนไลน์เหมือนกันนะเรียน เวลาเรียนนะอิสระฮะนะเวลาเรียนอิสระนะแบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะเรียนในช่วงเวลาอันจำกัด ถ้าสะดวกสดอาทิตย์บ่ายนี้จะสอนสดแล้วฮะนะสดผ่านซูมนะฮะแต่ถ้าไม่สะดวกก็ตามหลังรอบสดนะเรียนนะตามรายละเอียดในโบรชัวร์นี้เลยอ่ะพร้อมฮะตอนนี้พี่ซุปนะก็เลยจะมาขอนะให้น้องเนี่ยเรียนไอ้ตัวนี้เลยฮะ นะก็ข้อสอบจริงนะก็ขอให้น้องลองคิดดูก่อนนะสักนั้น1จนถึงนะ3นาที ข้อสอบเตรียมอุดมเนี่ยนะเป็นข้อสอบ speed test ต้องทำเร็วฮะนะสูงสุดอย่าเกิน3นาทีฮะข้อสอบมีตั้ง40กว่าข้อปีก่อนหน้า40ข้อปีล่าสุด40กว่าข้อนั่นเองฮะให้เวลาไม่เกินแบบ3นาทีนั่นเองนะคราวนี้จากโจทย์อ่านโจทย์เลยแล้วกันนะฮะใครที่สนใจลอง stop นะเราก็ stop ลองทำดู stop คลิปลองทำดูแป๊บนึงก่อน stop คลิปนะลองทำดูฮะแต่ถ้าเกิดนะสำหรับน้องไลฟ์สดนะพี่SupKขออธิบายโจทย์จากโจทย์นะมีโจทย์มีสมการอะไรบ้างนะข้อสอบจริงนะฮะเตรียมอุดมนะปีล่าสุดนี่ ข้อสอบจริงสอบเข้าม.4 เตรียมอุดมปีล่าสุดโจทย์นะกำหนดให้สมการที่1เลยคือ a นะสมการที่1นะคือ a นะฮะแล้วก็บวกด้วยนะ 2b ฮะอ่านโจทย์ a บวก 2b แล้วก็บวก 3c แล้วก็บวก 4d แล้วก็บวก 5e บวก 6f มีค่าเท่ากับ100เป็นสมการที่1สัมประสิทธิ์มันเรียงแบบนี้นะฮะ a เนี่ยไม่มีสัมประสิทธิ์เนี่ยคือ1คูณอยู่นะเรียน a เฉยๆเนี่ยคือ1คูณอยู่ นะโจทย์กำหนดให้ a เฉยๆถูกไหมฮะมันคือ1คูณอยู่แล้วก็ไล่เลย 1a 2a 1 2 1a 2b 3c 4d 5e 6f 1 2 3 4เรียงสัมประสิทธิ์สวยมาก ตอนนั้นน่ะสัมประสิทธิ์มันก็เอาตัวนะฮะ นะเอาตัว1ตัวเนี้ย มาอยู่ที่ f แทนก็กลายเป็นเท่ากับ f เดียวฮะคือ 1f โอ้นะ f เดียวคือ 1f แล้วจากนั้นน่ะนักเรียนฮะ นะ 2b เนี่ยเลื่อนสัมประสิทธิ์2มาอยู่ที่ a ก็คือกลายเป็น 2a เลื่อนสัมประสิทธิ์3มาอยู่ที่ b ก็คือกลายเป็น 3b ฮะ เอา4มาอยู่ที่ c ก็กลายเป็น 4c นะจาก 5e เอา5มาอยู่กับ d dog ก็กลายเป็น 5d dog แล้วก็จาก 6f เอา6เลื่อนมาอยู่ที่ e ก็กลายเป็น 6e นะ มันก็คล้ายๆกันแหละเรียนนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสมการก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเดียวกันแบบนี้ฮะ โอเคนะฮะ มันก็จะล้อเลียนกันฮะเรียนนะจากเมื่อกี้ 1a 2a ต่อไปก็คือ 3a บลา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 ต่อไปก็เป็น 4a นะฮะแล้วก็ 5a ฮะแล้วก็ 6a นี่ อันนี้ 2b 3b แล้วก็ 4b ฮะแล้วก็ 5b นะแล้วก็ 6b นะแล้วก็ b เดียว b เดียว b เดียวคือ 1b นี่ นะดังนั้นแล้วเนี่ยนะทำพฤติกรรมแบบเดียวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆก็มีสมการที่1นะสมการที่2สมการที่3สมการที่4 5 6 7แค่อ่านโจทย์ก็หมดเวลาแล้วดังนั้นเนี่ยน้องที่รักน้องเจอข้อสอบต้องทำให้เสร็จภายในเวลา 1-3 นาทีครับ ทำไงดีเนาะพี่เคยสอนเทคนิคฮะเจอสัมประสิทธิ์ที่มันล้อเลียนกันแบบนี้นะฮะนะเนี่ยนะมี1 2 1A 2A 3A 4A 5A 6A แล้วก็มี 1B 2B 3B 4B 5B 6B ประมาณว่า A มีอะไรอ่ะ B ก็มีแบบนั้นเพียงแต่ว่ามันสลับกันนิดหน่อย 1A อยู่สมการแรกส่วนนั้น 1B อยู่สมการสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะแต่มันก็มีเหมือนกันฮะนะ 1A 2A 3A 4A 5A 6A 1 2 3 4 5 ครบเลยฮะแล้วก็มี 1B 2B 3B 4B 5B 6B 1 2 3 4 5 ครบเลยฮะ ถ้าเกิดมันมีอะไรอะไรเหมือนกันนะฮะนะเพียงแต่ว่าแค่สลับที่กันหน่อยเนี่ยพี่นะฮะเรียกมันว่านะเป็นโจทย์แนวสมการสมมาตรฮะทริปเลยฮะนักเรียน แนวสมการสมมาตรแนวนะสมการนะแนวระบบสมการสมมาตร เนี่ยพี่เคยสอนไปในคอร์สของครูSupKนะหลายคอร์สมากเลยแนวสมการนะฮะสมมาตรนั่นเลยนะแนวระบบสมการสมมาตร นะแนวระบบสมการสมมาตรนะก็ให้น้องเนี่ยจับทุกสมการเนี่ยมาบวกกันให้หมดฮะทริปเลยฮะนะก็คือนะให้จับนะทุกสมการฮะ นะให้จับทุกสมการนะมานะฮะบวกกันฮะมาบวกกันนะให้ทั้งหมดฮะ แล้วก็ออกเลยฮะโอ้นี่เลยฮะเนี่ยใครที่เรียนนะฮะนะกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ก่อนได้เลยแนวระบบสมการสมมาตรกันนะ A มีอะไรนะฮะ B ก็มีเหมือนกัน B มีอะไร C ก็มีเหมือนกันฮะ D ก็มีเหมือนกันนะฮะแค่สลับที่นิดหน่อย นะเขาเรียกแนวสมการสมมาตรนะก็ให้จับทุกสมการมาบวกกันให้หมดเลยฮะโอ้จดเข้าไปเลยฮะและนี่แหละนั่นคือเทคนิคจากนะครูSupKฮะ อดีตตัวแทนคณิตศาสตร์โอลิมปิกจดเข้าไปจดเข้าไปฮะช่วยสอบติดได้จริงฮะข้อสอบเตรียมอุดมของจริงนะปีล่าสุดเลยนะเนี่ยปีล่าสุด โอเคนะจ๊ะนะจับมาบวกกันนะหลังจากบวกกันแล้วเนี่ยนะเนี่ยก็ลองคิดต่อฮะลองคิดต่อนะนี่เป็นข้อสอบจริงเตรียมอุดมนะปีล่าสุดนะเนี่ยหลังจากบวกเสร็จแล้วก็ลองคิดต่อ งั้นพี่SupKขอบวกเลยแล้วกันนะฮะเอาสมการที่1นะสมการที่2สมการที่3นะสมการที่4นะฮะนะสมการที่5แล้วก็สมการที่6นะฮะมาบวกกันเอา6สมการนี้มาบวกกันเลยนะพี่SupKก็เลยเข้าสู่นะขั้นที่1ฮะวิธีดี นะแล้วก็เร็ว นะไปถูกทางก็ทำได้เร็วฮะขั้นที่1ฮะน้องจับนำสมการที่1เลขไทยบวกสมการที่2เลขไทยบวกสมการที่3บวกสมการที่4นะบวกสมการที่5แล้วก็บวกกับสมการที่6บวกกันให้หมดเลยฮะ โอเคนะบวกทั้ง6สมการ เนี่ยพี่SupKนะก็เลยขอเอาสมการพวกนี้นะมานะฮะบวกกันฮะนักเรียน น้องก็เอานะเนี่ยมาบวกกันเลยงั้นพี่SupKขอบวกเลยฮะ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  ก็ 1a บวก 2a บวก 3a นะฮะบวก 4a บวก 5a บวก 6a 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6 6บวก4ได้10 10บวก5 15 15บวก6เป็น 21a ฮะโอ้งั้นเอา a บวกกันนะฮะก็คือได้ออกมาแล้วเนี่ยก็คือกลายเป็นเท่ากับนะ 21a นั่นเองจดเข้าไปฮะ 21a ต่อไปฮะทำเหมือนกันฮะเอา b มาบวกกันฮะก็ 2b บวก 3b ก็เป็น 5b เนาะ 5b บวก 4b ก็เป็น 9b นะ9บวก5ก็เป็น 14b ฮะ14บวก6นะฮะก็กลายเป็นเท่ากับ20 20บวก 1b ก็กลายเป็น 21b นั้น b บวกกันนะฮะเอาทุกสมการมาบวกกันก็กลายเป็น 21b ฮะ โอ้แล้วตัวอื่นก็ทำเหมือนกันฮะ C ก็บวกกัน D ก็บวกกัน E ก็บวกกัน F ก็บวกกันฮะมันจะได้เหมือนกันหมดเลยก็กลายเป็นนะ21นะ C บวก21นะฮะนะ D บวก 21E แล้วก็บวกกับ 21F นี่น้องก็บวกกันให้หมด โอ้ นะก็เอาบวกกันให้หมดฮะนะเรียบร้อยฮะ นะส่วนด้านนะขวามือก็บวกกันด้วยขวามือก็บวกด้วยขวามือก็มี100นะแล้วก็มี200มี300ฮะนะมี400นะแล้วก็มีเท่ากับนะ350แล้วก็250นะเนี่ยน้องก็จับมันบวกกันให้หมดด้วยด้านขวามือก็บวกกันด้วย โอเคนะฮะนะก็ได้ออกมาแล้วเนี่ยก็คือว่านะ100เนี่ยบวก200เป็น300บวก300เป็น600บวก400เป็น1,000 1,000บวกด้วย350 1,350บวก250นะก็กลายเป็น1,600นั่นแล้วเนี่ยฝั่งขวามือบวกกันนะฮะบวกกันหมดเลยฮะเนี่ยบวกกันหมดเลยฮะได้1,600ฮะ โอ้ นี่เนาะ เสร็จแล้วฮะ ซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวาตอนนี้เราจะเห็นว่าทุกๆตัวนะฮะมันมี21นะคูณขั้นบวก21คูณขั้นบวก21คูณขั้นบวกมี21เหมือนกันนะเราก็เลยสามารถดึงตัวร่วมได้ นะพี่SupKก็เลยดึง21ออกไปข้างนอกค่ะแต่ว่าตอนดึงตัวร่วมนะฮะน้องต้องอย่าลืมมีวงเล็บด้วยดึงตัวร่วมจะมาพร้อมกับการฝันนะฮะใส่วงเล็บ โอเคนะดึงตัวร่วมพร้อมใส่วงเล็บฮะ 21a ดึง21ออกไปฮะ21หายไปเหลือ a 21คูณ b ดึง21ออกไปเขียนด้านนอกครั้งเดียว21หายไปเหลือ b ฮะ นะ 21c ดึง21ออกไปปุ๊บเลยก็เหลือ c ตัวอื่นก็ดึงเร็วๆในใจนะฮะนะยิ่ง21ออกไปก็เหลือ d นะเหลือ e แล้วก็เหลือ f นะเท่ากับตัวนี้ 1,600 ก็ลอกมา เอาละโอเคได้เนาะ ถัดจากนั้นเนี่ยนะเอา21ที่คูณอยู่เนี่ยนะลงไปหารไขว้ฮะ น้องเอา21ลงมาหารไขว้ 21หายไปฮะก็จะเหลือกลายเป็นนะเหลือ a บวก b บวก c บวก d บวก e แล้วก็บวก f เท่ากับ 1,600 แล้วก็หารด้วย21ตั้งไว้ฮะเป็นสมการที่7นักเรียน นั้นแสดงว่า A B C D E F บวกกันนะกลายเป็นเท่ากับนะ 1,600 หารด้วย 21 เอาจดเข้าไปฮะได้เป็นสมการ27ได้เป็นสมการที่ 7โอเคนะฮะ อ่ะพร้อมฮะ ได้เนาะได้เนาะคราวนี้ A เฉยๆนั่นเองคงรู้นะว่ามันคือ 1A B เฉยๆสัมประสิทธิ์ไม่มีก็คือ1คูณ B ฮะ C เฉยๆก็1คูณ C อะไรอย่างเงี้ย นะ D เฉยๆก็1คูณ E เดี๋ยวนะ E เฉยๆก็1คูณ E F เฉยๆก็1คูณ F นะเท่ากับ 1,600 ส่วนด้วย 21 ก็นี่คือสมการที่ 7เอาละโอเคอ่ะประมาณนี้เนาะ นี่น้องได้สมการที่ 7 แล้วนั่นคือ A B C D E F บวกกันฮะ นะก็คือ 1A 1B 1C 1E 1E 1F 1F บวกกันฮะได้ 1,600 หาร 21 เก็บไว้เป็นสมการที่7นะจดเข้าไปเป็นสมการที่ 7 คราวนี้พี่แล้วไงต่อล่ะพี่นะเราทำไงถึงจะได้แต่ละตัวนะออกมาถูกไหมฮะเล่นเลยพี่นะก็สังเกตเห็นว่า ถ้าเกิดนะ น้องเอาสมการที่6ฮะ บวกกับสมการที่ 7 เอาดูฮะ ดูให้ดีนะฮะ เราก็มาสังเกตว่าถ้าน้องเอาสมการที่6นะบวกสมการที่ 7 จะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะสมการที่ 6 ก่อนสมการที่6นะคือสมการสุดท้ายก็คือ 6a บวก 1b บวก 2c บวก 3d ฮะ งั้นพี่SupKนะก็เลยขอนะลองดูฮะนะก็คือขั้นต่อไปคือขั้นที่ 2 ขอลองนะฮะนำสมการที่ 6 แล้วก็บวกกับนะสมการที่7ฮะ นะแล้วก็นะฮะแล้วก็ฮะลบกับนะสมการที่ 1 โอเค อ้าวลองดูฮะเอา6บวก7ลบกับ1ฮะ6บวก7ลบกับ1ลองดู นะ6มีใครบ้างอ่ะ6มีใครบ้างนะสมการที่6นะก็มีนะฮะ 6a นี่สมการสุดท้าย อ่ะมี 6a แล้วก็มีนะ 1b นะแล้วก็ 2c ฮะแล้วก็ 3d แล้วก็ 4e แล้วก็ 5f แล้วก็เท่ากับ250เป็น2,600น้องก็เอาด้านซ้ายมือของสมการที่ 6 ตัวเนี้ยก็กลายเป็น 6a บวกด้วย 1b บวกด้วย 2c บวกด้วย 3d บวกด้วย 4e ฮะแล้วก็บวกด้วย 5f เนี่ยสมการสีน้ำเงินฮะ บวกด้วยนะบวกด้วยฮะบวกด้วยสมการที่ 7 สมการที่ 7นะคือสมการสีแดง สมการสีแดงสมการที่ 7 สมการที่ 7 นี่อันนี้สมการที่ 7 หาอยู่แล้ว นะ 1a บวก 1b บวก 1c บวก 1d บวก 1e บวก 1f นะฮะแต่ละตัวก็มีอย่างละตัวหมดนะฮะก็กลายเป็นเท่ากับนั้น 1a บวก 1b บวกด้วยนะ 1c บวกด้วย 1d บวกด้วย 1e บวกด้วย 1f เอาน้ำเงินบวกแดงฮะลบกับสมการที่1นะสมการที่1สมการที่1อยู่นี่สมการที่1อยู่ด้านบนนี่ สมการที่1อยู่ด้านบนฮะนะพี่SupKก็เลยขอลบกับนะสมการที่1สมการที่1สีดำแล้วกันนะ สมการที่1คือสมการแรกสุดเลยฮะนะก็คือนะ 1a 2b 3c 4d 5d 6f นะก็ลบกับนะสมการ 1a บวกด้วย 2b บวกด้วย 3c ลบกับ 4d บวกกับ 4d แล้วก็บวกกับ 5e บวก 6f บวกกับ 5e ฮะแล้วก็บวกด้วย 6f นี่ งั้นสรุปแล้วน้องเอานะสมการที่ 6 สีน้ำเงิน ลบสมการที่ 7 สีแดงนะบวกสมการที่ 7 สีแดง แล้วลบสมการที่ 1 สีดำ เอาน้ำเงินบวกแดงลบดำน้ำเงินบวกแดงแล้วก็ลบดำ โอเคนะฮะ ฝั่งนะขวามือก็ทำเหมือนกันฮะเท่ากับนะเท่ากับเท่ากัน สมการนะที่6นะสีน้ำเงินฝั่งขวามือก็คือ 225นะสมการที่ 6 สมการสุดท้ายนะคือ 225นะสมการที่6นะก็คือกลายเป็นเท่ากับนะสมการที่6นะสีน้ำเงินฮะ สมการที่6สีน้ำเงินคือ250 250 250สมการที่6นะคือ250เอาฝั่งขวามือก็คือกลายเป็น250บวกด้วยสมการที่7สีแดง สมการที่7นะฝั่งขวามือนะฮะก็คือ 1,600 ส่วน 21นะบวกด้วยสมการที่7นะสีแดงก็บวกด้วย 1,600 ส่วนด้วย 21 แล้วก็ลบกับนะสมการที่1นะสมการที่1สีดำสมการที่1สีดำฝั่งขวามือคือ100เท่ากับ100ก็ฝั่งขวามือก็คือลบด้วย100นะนี่ก็จะลบด้วย100นะเอาน้ำเงินนะฮะบวกแดงลบดำ เอาน้ำเงินนะบวกแดงลบดำ นะด้านขวามือก็เอาตัวเลขมาบวกลบกันฮะ นะน้ำเงินสมการที่6คือ250นะบวกด้วยนะสีแดงก็ 1,600 นะส่วน21นะ250บวก 1,600 ส่วน21แล้วก็ลบด้วยสมการที่1สีดำสมการที่1ฝั่งขวามือคือ100ก็ลบด้วย100เอาละโอเคอ่ะได้เนาะได้เนาะ ซึ่งเนี่ยนะเจ้าก้อนฝั่งนี้น้องต้องคิดเลขเร็วๆภายในเวลานะ1นาทีฮะ คิดเลขพวกนี้เสร็จแล้วนะ250ลบ100เหลือ150แล้วก็บวกกับ 1,600 ส่วน21ออกมาแล้วกลายเป็นนะ 4,750 นะแล้วก็ส่วนด้วย21โอ้ได้เนาะฝั่งขวามือเป็น 4,750 ส่วนด้วย21ส่วนฝั่งซ้ายมือฮะเรียนนะเนี่ยก็บวกกันให้เสร็จฮะ นะนั่นก็คือว่าหนูจ๋า 6a บวกกับ 1a ก็กลายเป็น 7a ฮะ ต่อไปฮะตัวนี้บวกกันฮะบวกกันฮะ 1b บวก 1b 1b บวก 1b ก็กลายเป็น 2b ตัวนี้ก็บวกกันฮะ 2c บวก 1c ก็กลายเป็น 3c นะแล้วก็นะ 3d กับ 1d บวกกันก็กลายเป็น 4d ตัวนี้ฮะ 4e บวก 1e 4 1บวก 1 ก็กลายเป็น 5e ฮะ แล้วก็ 5f บวกกับนะ 1f ก็คือกลายเป็น 6f โอเคนะฮะพี่ซุปแล้วเอาน้ำเงินบวกแดงทำไมฮะพอบวกกันแล้วฮะมันจะกลายเป็นฮะ 2b 3c 2 3 4 5 6ซึ่งเหมือนกับตัวหลังเลยฮะ 2b 3c 4d 5e 6e เหมือนกันเดะเลยฮะ ซึ่งตัวหลังนะฮะตอนจะน้องจะปลดวงเล็บออกเนี่ย ตอนน้องปลดเล็บออกตอนน้องจะปลดเล็บออกนี่เลยฮะน้องอย่าลืมเอาลบกระจายเข้าไปด้วย อ่ะพี่สุเคก็เอาลบกระจายเข้าไปลบกระจายเจอ 1a ก็กลายเป็นลบ 1a ลบนะเจอบวก 2b ก็กลายเป็นลบ 2b นะลบเจอบวก 3c ก็เป็นลบ 3c นะลบกระจายเข้าไปก็กลายเป็นลบ 4d dog ลบกระจายเข้าไปก็กลายเป็นนะลบเจอบวก 5e ก็กลายเป็นลบ 5e แล้วก็ลบกระจายเข้าไปฮะเครื่องหมายต่างกันจะกลายเป็นลบลบเจอบวก 6f ก็กลายเป็นลบ 6f เราพบว่านะน้องเอาสีน้ำเงินบวกสีแดงได้สีเขียวฮะและก้อนสีเขียวนะมันเหมือนกับไอตัวก้อนสีดำเลยเพียงแต่ว่าเครื่องหมายตรงข้ามเดี๋ยวก็ตัดกันหมดเลยฮะ 2b ที่เป็นบวกกับนะ 2b ที่ติดลบก็ตัดกันหมดเห็นไหมฮะเนี่ย 2b เป็นบวกกับ 2b ติดลบเครื่องหมายตรงข้ามตัดกันหมดฮะต่อไปฮะ 3c ที่เป็นบวกตัดกับลบ 3c ฮะ 4d dog ที่เป็นบวกตัดกับลบ 4d dog 5e เนี่ยที่เป็นบวกตัดกับลบ 5e แล้วก็ 6f นะฮะที่เป็นบวกตัดกับลบ 6f โอ้นั่นเหลือตัวแปรเดียวอะคือตัวแปร 7a แล้วก็ลบ 1a 7a ลบ 1a ฮะ7ลบ1นะ7ลบ1ก็เหลือกลายเป็น 6a มีค่าเท่ากับตัวนี้เลยคือ 4750 ส่วนด้วย 21 ลอกมา เห็นไหมฮะ ถ้าน้องจับสมการนะมาทำกันดีๆนะ เอาน้ำเงินบวกแดงนะฮะแล้วก็ลบกับดำมันจะตัดตัวแปรหมดเลยฮะเหลือตัวแปรเดียวฮะโอ้ยถ้าเกิดเข้าใจกดหัวใจรัวเลยฮะกดหัวใจรัวเลยฮะเอาล่ะโอเคและหลังจากนั้นน่ะเราก็นะเอาเลข6ตัวนี้ที่คูณอยู่เนี่ยย้ายฝั่งทำตรงข้ามย้ายไปหารไขว้นั้น6หายไปนะเหลือ a ฮะ เท่ากับ4750ฮะแล้วก็หารด้วยเอา6ย้ายไปหารไขว้ฮะก็กลายเป็น6นะคูณด้วยนะคูณอยู่ย้ายไปหารไขว้ก็ย้ายไปหารกับ21นะก็เป็น6อยู่กับ21นะซึ่งนะฮะก็ได้ออกมาแล้วเนี่ยคือกลายเป็น a เนี่ยนะก็คือเท่ากับ 4,750 หารด้วยนะ6คูณ21 6นะ1 6 6นะกลายเป็น160 126ในสุดน้องก็ได้ a ออกมาเรียบร้อยแล้วฮะทำแบบนี้แหละฮะเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะเลือกสมการดีๆมาบวกมาลบกันเนี่ยนะมันตัดกันหมดเลย โอ้แต่นะกว่าจะได้แบบนี้น้องต้อง นะใช้เทคนิคของพี่สุเคก่อนก็คือว่านะน้องต้องสร้างสมการเนี่ยที่7นะให้เกิดขึ้นมาก่อน นะสมการที่7เป็นสมการสำคัญนะ นำทุกสมการมาบวกกัน เนี่ยอันเนี้ยตอนนี้ต้องเรียนนะเรียนกับครูสุเคนี่แหละนำทุกสมการเนี่ยเจอสมการสมมาตรนะฮะสมสิทธิ์คล้ายๆกันเลยเนี่ยนะให้จับทุกสมการมาบวกกันฮะเนี่ยนี่คือทริป และพอได้สมการที่7เป็นพระเอกมาแล้วเนี่ยนะสมการที่7นี่แหละที่จะไปช่วยทำให้นะทำโจทย์ต่อไปได้ keyword ของข้อนี้มีแค่นี้ นะนำทุกสมการมาบวกกันนะจะได้สมการพระเอกมาเกิดขึ้นพอได้เสร็จสรรพเรียบร้อยไอ้สมการที่7ตัวนี้นะสมการที่7เนี่ยสมการที่7สมการใหม่นะฮะ นะก็นะเอาสมการที่7ตัวนี้นะไปนะฮะบวกกับสมการเดิม เอาสมการที่7นะบวกกับสมการเดิมฮะแล้วก็ลบนี่ออกมาแล้วเหลือตัวแปรเดียวเลยตัดหมดเลยโอเคฮะเนี่ยเหลือแค่นี้ฮะนี่ a ออกมาแล้วเป็น 4,750 นะส่วนด้วย126ในทำนองเดียวกันนักเรียนนี่ในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกันฮะเอาสมการที่ 7 ไปบวกสมการที่ 1 ลบสมการที่ 2 เอาสมการที่ 7 พระเอกเลยนะฮะบวกสมการที่ 2 ลบสมการที่ 3ทำเหมือนกันเลยฮะ7บวก3ลบ4 7บวก4ลบ5 7บวก5ลบ6แต่ 7 มีส่วนทุกอันเลยฮะ น้องทำแบบเดียวกับเมื่อกี้ที่ทำเลยอะทำแบบนี้ฮะ7บวก1ลบ2เหลือได้ตัวแปรเดียวเดี๋ยวน้องไปทำเองเลยฮะเหลือตัดไปตัดมาตัดหมดเลยเนี่ยเหลือตัวแปร f ตัวแปรเดียวเลย นะโอเคฮะเหมือนเมื่อกี้ฮะนะเมื่อกี้ก็นะเอานะ7บวกนะด้วย6นะฮะลบด้วย1ตัดไปตัดมาเหลือตัวแปร a ตัวเดียวเลยโอ้นะ7บวก6ลบนะสมการที่7บวกสมการที่6ลบสมการที่1เหลือตัวแปร a ตัวแปรเดียว อันอื่นก็ทำเหมือนกันนะเดี๋ยวน้องไป stop คลิปหยุดจดเองเลยนะฮะ เอา7บวก1ลบ2เหลือ f ฮะแค่เป็นนี้ เอาสมการที่7บวกสมการที่2ลบสมการที่3เหลือ e ฮะ7บวก3ลบ4เหลือ d อันนี้เหลือ c อันนี้เหลือ b นั้นได้ a b c d e แต่ละตัวออกมาหมดเลยโอ้ ซึ่งแต่ละตัวนะฮะเรียนฮะเมื่อน้องได้ออกมาแล้วเนี่ยโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหา6คูณ a จงหา6คูณ a ฮะบวก 5b บวก 4c บวก 3d บวก 2e บวก f คำถามไม่มีสาระอะไร6คูณ a น้องก็เอา a ที่น้องคิดได้มาแทนค่าแล้วก็คูณ6 a คือใครนะหน้าก่อนหน้า a คือใคร a คือตัวนี้ a คือตัวนี้ a คือ 4,750 ส่วน 126นะน้องก็มาแทนค่าตัวนี้ฮะแทนค่า a ด้วย 4,750 ส่วน 126 บวก5คูณ b ฮะก็แทนค่า b เข้าไปฮะ b boy คือใครเนี่ย b boy คือใครเนี่ย b boy ตัวนี้ b boy ก็คือนะเกิดจากสมการที่7บวกสมการที่5ลบสมการที่6ก็คือ 3,700 นะส่วนด้วย 126 3,700 ส่วน 126ค่ะ c cat ก็เมื่อกี้ก็ทำได้แล้ว d dog ก็ตัวนี้ e elephant ก็ตัวนี้ f ก็ตัวนี้แล้วน้องก็คิดเลขบวกกันคำตอบได้มาตอบตัวนี้นะฮะ1,300 หารด้วย 3 จบข้อนักเรียนฮะโอ้ นะใครเข้าใจกดหัวใจรัวมาให้หน่อยเนี่ย โอเคนะใครที่ต้องสอบเตรียมอุดมนะมีนาปีหน้ารีบกดไลค์กดแชร์เก็บเอาไว้ฮะเพราะข้อสอบเตรียมอุดมคือแบบนี้นะฮะ คราวนี้ไอ้ข้อนี้นะฮะมันออกไปแล้วเนาะนะออกไปแล้วเมื่อปีล่าสุด6ตัวแปรพี่SupKนะก็เลยมีการมาเก่งนะฮะ7ตัวแปรนะฮะ7ตัวแปร7ตัวแปรไม่พอสมการมันยังไม่พอด้วยนะมี7ตัวแปรฮะแต่มีแค่3สมการเท่านั้น นะมี7ตัวแปรมีแค่3สมการเท่านั้นนะสมการที่1นะสมการที่2เลขไทยแล้วก็สมการที่3เลขไทย แต่มี7ตัวแปรฮะแต่เราสามารถหาตัวนี้ได้นะ โอเคนะลองทำดูฮะใครที่นะอยากลองทำจดคำตอบไปก่อนได้นะซึ่งอันนี้เดี๋ยวน้องนะก็เนี่ยเราก็จะมีนะเฉลยให้นะในคอร์ส นะมีเฉลยให้นะในคอร์สสด นะในคอร์สสดนะติวโค้งสุดท้ายเข้าเตรียมอุดมฮะนะมีเฉลยให้นะจดโจทย์ไปทำก่อนติวโค้งสุดท้ายคณิตศาสตร์เข้าเตรียมอุดม ใครที่ว่าโจทย์ข้อสอบเข้าเตรียมยากก็ไปยากประมาณนี้แหละนักเรียน โอเคนะข้อสอบออกไปนะข้อสอบจริงเตรียมอุดมออกข้างบนฮะนั่นคือออกข้อสอบนะ6ตัวแปร6ตัวแปรนะข้อสอบจริงเตรียมอุดมฮะของพี่SupKนะก็มีเก่งข้อสอบแบบนะ7ตัวแปร โอเคนะเอาจดคำตอบไปจ้าจดคำตอบไปจ้าลองทำดูก่อนนะลองทำดูก่อนนะต่อไปฮะนะแล้วก็มีนะมีนะนี่แหละแบบนะ4ตัวแปรแต่ว่ามียกกำลังด้วยข้อนี้ตอบ20ฮะก็ขอเชิญน้องนะลองทำดูฮะลองทำนะลองทำดูนะฮะโอเคนะเดี๋ยวมีเฉลยให้นะในคอร์สฮะ นะสำหรับนี่นะฮะต่อไปอันนี้ก็มีอีกฮะนะนี่ก็ลองทำดูฮะ มีเฉลยคำตอบให้แล้ว เมื่อกี้ให้โจทย์ไปแล้วตอนนี้นะมีให้ลองทำดูฮะ ต่อไปเลยนะมีข้อสอบเตรียมอุดมเนี่ยยังไม่หยุดแห่งความยากปีล่าสุดอีกนักเรียน นะข้อสอบจริงเตรียมอุดมนะนี่ข้อสอบจริงเตรียมอุดมอ่ะออกระบบสมการ3ตัวแปรแต่ถือว่ายากเพราะว่ามีกำลัง3ด้วย อันนี้นะฮะเดี๋ยวน้องเรียนนะต่อนะในคอร์สสดฮะเดี๋ยวจะสอนละเอียดให้ในคอร์สสด นะแต่วันนี้ไลฟ์นะสดเนี่ยก็เอาข้อสอบมาแบ่งปันมาแชร์ให้น้องได้เห็นนะว่าข้อสอบเตรียมอุดมออกยากประมาณนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิคให้นะทำเสร็จภายในเวลานะ1-3 นาทีเลยนะก็จะมีเทคนิค นะทำเสร็จนะภายในเวลานะฮะทำเสร็จภายใน1-2 นาทีก็เสร็จแล้ว นะโอเคฮะนะเราอาจจะต้องรู้เอกลักษณ์เพิ่มบางอย่างนะแล้วเสร็จภายในเวลา1-2 นาที โอเคนะ ลองทำดูฮะลองทำดูลองทำดูฮะและนี่แหละนะก็คือคอร์สนะนี่เลยใครสนใจนะสามารถสมัครได้นะฮะคอร์สนะสดติวโค้งสุดท้ายเข้าเตรียมอุดม จะเรียนสดอยู่แล้วนะในวันอาทิตย์บ่ายนี้ฮะสมัครได้เลยฮะสอนสดนะโค้งสุดท้ายเข้าเตรียมอุดมกับครูSupKคุณครูหัวแหลมอดีตตัวแทนคณิตศาสตร์โอลิมปิกแล้วก็เป็นนะคนที่สามารถสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษาได้ตั้งแต่ตอนจบม.1 ฮะ นะม.1 จบปุ๊บนะม.2 ม.3 ไม่ต้องเรียนฮะพี่สอบเข้าเตรียมอุดมนะครูSupKนี่แหละสอบเข้าเตรียมอุดมม.4 ได้เลยแล้วเรียนเลย นะเราโอเคฮะเป็นทั้งตัวแทนโอลิมปิกด้วยนะแล้วก็เรียนเลยรับประกันฮะว่าสอนตรงแนวเตรียมอุดมแน่นอนใครสนใจสามารถสมัครได้เลยนะอาทิตย์บ่ายนี้เริ่มสอนสดแล้วผ่านซูมฮะนะติดต่อที่ Line @SupK นะจ๊ะติดต่อที่ Line @SupK สำหรับวันนี้คุณSupKนะขอลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีจ้านะใครชอบกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นแนวข้อสอบด้วยว่ามีออกอะไรบ้างนะจ๊ะ โอเคจ้านะสมัครได้เลยฮะสมัครได้เลยจ้าเปิดเพลง music มาเลยจ้า
เท่ากับความสูง
สมัครได้เลยนะจ๊ะเริ่มเรียนอาทิตย์นี้แล้วฮะ
คูณด้วย r ที่ฐาน แล้วหารด้วย r บวก ส่วนยกสองบวกกับ r ใหญ่กำลังสอง วิธีจริงคือใช้สามเหลี่ยมคลาย